คั่วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดให้ป๊อปคอร์นม่วงนี่นะครับนี่ป๊อปคอร์นม่วงคั่วนะครับอ่าในราคาหกสิบห้าบาทไอ้ห้าสิบหกบาทเหมือนกันนะครับอืม ตอนนี้กำลัง fever ทีเดียวนะครับสำหรับสายเขาเรียกว่า ดู Netflix นะครับอ่า จริงๆแล้วเราไปซื้อกินที่เขาเรียกว่าโรงหนังนี่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะแพงเนาะแล้วก็รสชาติเขาก็อร่อยนะครับของเราก็อร่อยเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะครับแล้วก็ความสดใหม่ก็สดใหม่กว่าด้วยนะครับเพราะเราคั่ว สมมุติลูกค้าสั่งวันนี้นะครับค่ำคืนวันนี้หรือตอนไลฟ์นี้นะครับก็ พรุ่งนี้เช้านะครับก็จะทำการคั่วแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับเพื่อจะได้สดใหม่จริงๆนะครับอ่าเราจะไม่คั่วทิ้งไว้ เลยนะเราจะไม่เอาของเก่าของที่ไม่ดีให้ลูกค้านะครับเราจะเอาของสดใหม่อย่างเดียวนะครับ มีหลายขนาดนะครับป๊อปคอร์นนะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับทานข้าวกันหรือยังครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ของเราเป็นถั่วลายเสือ OTOP จากแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเป็น OTOP ที่เราจดทะเบียนสินค้า จี ไอ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ช็อปของเราก็มีนะครับก็ มาอีกแล้วครับ สวัสดีครับวัยรุ่นคริสเตียน สั่งหรือยังมาอีกแล้วสั่งหรือยัง <laughs> มาเลยมาเลยมาพูดคุยกันหน่อยพิมพ์มาคุยกัน เหงาเหงาช่วงนี้เหงาอยู่เชียงใหม่แล้วเหงาสวัสดีครับคุณบุ๋มบิ๋มสวัสดีครับ คุณหนุ่มสวัสดีครับคุณหนุ่ม ใช่หรือเปล่านะผมขออภัยนะครับถ้าอ่านชื่อผิดนะครับผม คุณรักสวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆทท่านที่เข้ามารับชมให้เป็นกำลังใจนะครับสินค้าของเรานะครับเป็นสินค้า OTOP จากแม่ฮ่องสอนนะครับเราจะส่งสินค้าสดใหม่ให้ลูกค้าทุกๆวันเลยนะครับเราจะไม่นำของเก่าที่คั่วค้างไว้มา ขายให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเราอยากจะขายความสดใหม่ความ fresh นะครับเพราะว่ารสชาติของถั่วลายเสือนะครับความสดใหม่ของเขานี่จะค่อนข้างดีทีเดียวนะครับจะค่อนข้างอร่อยนะครับเราจะไม่ เอาของเก่าที่ค้างไว้เป็นเดือนเป็นปีมาให้ลูกค้าแน่นอนครับเพราะว่า รสชาติของถั่วลายเสือเมื่อเรากินสดๆใหม่ๆนะครับรสชาติของเขาจะหวานนะครับผม รสชาติของเขาจะหวานจะมันนะครับแล้วก็รสชาติของเกลือเข้าไปแทรกอีกนะครับก็จะออกหวานมันเค็มนะครับพอดีกำลังดีเลยนะครับอืม ก็มีทางลูกค้าที่เคยสั่งซื้อไปนะครับก็เอาไปทำอ่าอะไรนะ นูกาล่านูนูโกล่าอะไรสักอย่างนะครับก็ น่าน่าจะโอเคนะครับเห็นบอกว่าถ้าทำเสร็จแล้วก็ จะลองจะลองมารีวิวให้นะครับ จริงๆผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็สามารถเอาไปทำได้หลายอย่างนะครับผม เอาไปทำอาหารก็ได้นะครับเอาเป็นเป็นส่วนประกอบอาหารก็ได้นะครับเช่นพวกโรยบนส้มตำโรยบนตำซั่วนะครับแล้วก็สามารถเอาไปทำยำนะครับหรือว่าเอาไป ทำเป็นมัสมั่นพวกแกงที่เกี่ยวกับถั่วลายถั่วได้นะครับ เดี๋ยวนะครับสินค้าของเราชิ้นต่อไปนะครับที่ผมจะปักหมุดให้ทุกท่านนะครับ อ่าผมอยากจะ ปักหมุดให้ทุกท่านสำหรับ ท่านใดนะครับที่อยากจะนำไปคั่วเองหรือว่าทำ เป็นอาหารเก็บไว้ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมปักหมุดให้ตัวนี้เล